เครื่องเยอะมากเลยอันนี้มันแบบเย็นตาโฟไงมีลูกชิ้นมีหมึกกรอบมีอะไรยังไงลึกลับเลย
อ๋อเครื่องไม่เหมือนกัน
พริกลงไปครับนี้ ดูเม็ดพริกมันเริ่มเลยสะใจมาก
โอ้โห หมึกกรอบ
ใช่ไอ้น้ำที่ใส่เย็นตาโฟเต้าเจี้ยวป่ะหรือสักอย่างนั่นแหละอร่อยมากเลยอ่ะลุยฮะ
โอ้เขาเรียกว่าน้ำอะไร ใช่ละมั้ง
กรอบ
โอ้โห ยืนนะคะ ก็หน่อยค่ะ
ลุยครับ
ทีเดียวเลยนะคะ ได้อยู่ บอกแล้วเส้นไม่มีทางตีหน้าอบนะคะ แต่พริก ที่ไม่รู้ที่ร้านบะหมี่ 60 ป
60 ปีนะฮะ
ี นะคะเท่าอายุอปป้าเลยนะคะ
อีกไม่กี่ปีก็เท่าอายุคุณไม่ดีเหมือนกัน
<laughs> อย่ามา
มาเราที่กินกันดีกว่า หมูแดงหมูแดง โอ้โห น้ำซุปลงไปแล้วครับพร้อมเสิร์ฟฮะ
โอ้ชามใหญ่โตมากนะคะ ชามนี้80ชามนี้ 70
ชามนี้ 70นะฮะใส่พริกไปแล้วสั่งเป็นยำแต่รู้สึกว่ามันไม่น่าจะเผ็ดพอแต่พริกอันนี้เผ็ดแน่นอนเพราะว่าเม็ดมันเริ่มเลย มาชิมน้ำกันเลย
โอ้แต่ 70แล้วให้ขนาดนี้ เกี๊ยวหลายชิ้นมาก
โอ้ ซุปดีมากมาครับลุยฮะ
เป็นไงคะ
บะหมี่ดีเลย
เป็นดีใช่ไหมแล้วเกี๊ยว1 2 3 4 5 5 ชิ้น
5 ตัวฮะคุ้มมากร้านนี้จริงๆมา ลุยครับ
ดีเลยเหรอ
อร่อยมาก
แต่เกี๊ยวดูอวบ
โอ้
หมูแดงใดๆ
หมูแดงใดๆมา
ใดๆ โอ้โหแล้วพริก
ลุยฮะ
ที่เกาะหมูแดงนั้น
ดีมาก นี่ ลุยครับ
เส้นไม่มีทางกระเด็นกระดอนใส่ปากโอป้าเด็ดขาดนะคะแต่ว่าพริกเนี่ยไม่รู้นะติดทุกคลิป
อร่อยมันนี่มากเดี๋ยวเส้นมันจะอืด
หมดเร็วมาก เอาเกี๊ยวมาค่ะ
มา
เอากินก็ไปแล้วไม่ทันถ่ายเลย
นี่ อันนี้
อันนี้80มันต่างยังไงอ่ะ
80 เครื่องเยอะมากเลยอันนี้มันแบบเย็นตาโฟไงมีลูกชิ้นมีหมึกกรอบมีอะไรยังไงลึกลับเลย
อ๋อเครื่องไม่เหมือนกัน
พริกลงไปครับนี้ ดูเม็ดพริกมันเริ่มเลยสะใจมาก
โอ้โห
โอ้โหมาขอชิมน้ำเย็นตาโฟก่อน
แดงเถือกนี่ไม่ใช่รสน้ำเย็นตาโฟแล้ว
เฮ้ยว่าดี อร่อย
ว่าจริงใช่ไหม
หอมมากเต้าเจี้ยวก็หอมมาก
อันนี้หมึกกรอบ
ใช่ไอ้น้ำที่ใส่เย็นตาโฟเต้าเจี้ยวป่ะหรือสักอย่างนั่นแหละอร่อยมากเลยอ่ะลุยฮะ
โอ้เขาเรียกว่าน้ำอะไร ใช่ละมั้ง
โอ้โหหมูกรอบดีมากข้าวหมูกรอบ
โอ้โห ยืนนะคะ ก็หน่อยค่ะ
ลุยครับ
ทีเดียวเลยนะคะ ได้อยู่ บอกแล้วเส้นไม่มีทางตีหน้าอบนะคะแต่พริกนี่ไม่รู้
รู้ มาเรื่อยๆแล้วดู80 บาท เกี๊ยวมีอยู่5 ตัวให้เยอะมากจริง
เดี๋ยวคุณกัดครึ่งเกี๊ยวให้ดูสักหน่อยนะ อ้าว เดี๋ยวให้ดูว่าข้างในเกี๊ยวเป็นแน่นๆอย่างไร
เนี่ย
นี่
เกี๊ยวร้านนี้แน่นจริงและดีมากๆบอกเลย
แน่นนะจ๊ะแน่นนะจ๊ะ
มาฮะ
บ้าบอ
ลุยครับ
สองชามอิ่มแล้วแหละเยอะมาก ไม่อร่อย
ให้เครื่องเยอะจริง80 บาทก็คุ้ม
ไม่อร่อยเขาไม่อยู่มาแล้ว60 ปีนะคะคุณ
ลุยฮะ
ตั้งแต่คุณเกิดจนถึงตอนนี้เขายังอยู่นะคะ
ลูกชิ้นชุ่งเอ่ย มีหือกล้วย
ดูดิลูกชิ้นปลาเขาก็ดูเด้งๆเหมือนน่าจะหนึบเลยอ่ะ
ใช่มีเลือด มาฮะลุยครับ
เครื่องครบ จบที่ชามเดียวได้เลยครบทุกสิ่ง
ดีมากเกี๊ยวปลาด้วย
เอามีกระปลาด้วย
เนี่ย มา ลุยครับ แล้วมันมี60 ปีนะฮะอร่อยมากสุดยอดครับเดี๋ยว
อันนี้อยู่ที่สาขา2นะ
เหรอ